สวัสดีค่ะ วันนี้เคียวก็มาลงวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ นอกเหนือจากงานสวนดอกไม้เนาะ ทุกเช้าก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะไปข้างนอกนะคะ ไปรับจ้างอาราไบเนาะ จะเป็นอะไรนะ หัวยานะคะ ทุกคน มันจะเกาหลีเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ คิวลืมแล้วอ่ะ นี่เลยก่อนที่เราจะทำงานก็จะต้องดึงผ้ายางก่อนเลย บอกว่าเป็นครั้งแรกของคิวนะคะ ทุกคน นี่ก็จะใช้เครื่องในการปั่นออกนะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆรากหอมชูเลย อันนี้คือจะบำรุงกระดูกเข่านะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ผู้ชายก็มีหน้าที่เอาออกจากร่องเนาะ แล้วก็ผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ตีดิ่งออกจากรากแบบนี้เลยนะคะ คิวทำงานนี้ทั้งหมด 4 วันนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าปวดมือมาก แล้วก็กินมาม่า 4 วันเลยนะคะ แล้วก็อยู่กระจายแต่ละที่นะคะ ทุกคน ไม่ได้อยู่จุดเดียวกันเนาะ ก็เทใส่กระสอบใหญ่นี้นะคะ
วันนี้เพิ่งเข้าใจความรู้สึกของการดึงผ้ายางนะคะ ปกติเห็นแต่เขาลง วันนี้ได้ลงมือทำแล้ว มีอะไรที่หนักกว่านี้ไหมทุกคน อย่านะ อย่าทำก็คืออย่าจะเก็บ อย่าทำงานกลางหิมะ
และนี่ก็จะเป็นที่ที่เราต้องดึงนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เพราะว่ามันหลายที่คือหมดแรงก่อนที่จะลงมือเนาะ นี่ก็จะตีแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน ถ้าหมดสวนนี้ก็ไปอีกสวนหนึ่งเนาะ นี่ทุกเช้าก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย คือเช้าๆคืออากาศหนาวมาก แต่อากาศก็ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าหนาวเกินไปนะคะ ทุกคน มันพอดีอยู่นะ เช้าๆหนาว ตอนเที่ยงก็ร้อนหน่อยนะคะ บ่ายๆก็เย็นเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอีกเนี่ย มาสวนใหม่ก็ดึงนะคะ ดึงเสร็จแล้วก็ตี ตีแบบนี้ทั้งวันจนค่ำเลยนะคะ ใครที่เคยทำงานนี้มารีวิวกันได้นะคะ และเราก็เจอของอร่อยบนดอยอีกแล้วนะคะ ทุกคน ที่เกาหลีคือจะเห็นทั่วไปนะคะ ใครเห็นต้นนี้คือรีบเก็บมากินนะคะ ต้นจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นลูกขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคน คิวเคยลองทำแล้วนะคะ ในมีคลิปอยู่เนาะที่คิวถ่ายไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่คิวอยู่นะคะ แต่ว่าคิวไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้นะ มันใกล้ๆเนาะ เหตุผลที่คิวได้ไปที่อื่นบ่อยก็เพราะว่านี่เลยนะคะ แถวนี้เป็นชนบทเนาะ และคนที่ทำงานก็จะเป็นแต่คนในครอบครัวนะคะ เถ้าแก่ก็เลยมีเพื่อน และเวลาเพื่อนมีงานเราก็ไปช่วยนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะ มาถึงก็รีบทำกับข้าวนี้เลยนะคะ ภาษาอาข่าเรียกว่าแซ่กู่นะคะ ก็ปรุงอะไรไม่เยอะนะคะ ทุกคน อร่อยจริงๆนะเมนูเนี้ยคิวชอบนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆ เดี๋ยวคิวจะไปหาใหม่นะคะ นี่เก็บได้น้อยนะคะ เพราะว่าเราทำงานด้วยนะ ไม่กล้าขุดเยอะเนาะ นี่เราก็จะผัดใส่ไข่แบบนี้กินกับข้าวร้อนๆ บอกเลยว่าอร่อยจริงค่ะทุกคน แนะนำเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง